มื้อนี้ก็ พ้อน้องริต้า น้องริต้านี่หลานเจนุชเนาะแม่นบ่เจนุช
แม่น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อตั้งกล้องก่อนน้องริต้า เจ ค่ะสวัสดีน้องริต้าและเจนุชนะคะ
ค่ะ สวัสดีจ้าเว้าแรงเด้อลูกเด้อ
สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนำเนาะ
หันหน้า หันหน้า
<laughs> บ่มีไผเห็นดอกลูกอย่าอาย
เห็นแต่กล้องหั้นล่ะมัน
เพราะว่าหยังน้องริต้าบอกเจนุช เพิ่นเพิ่นสิอยากตื่นจักหน่อยอยากอายจักหน่อยบ่เจ้
แม่น
เพิ่นมาบอกเลขเจ้าติ
ย่างมาบอกเลยว่า
เดี๋ยวเด้อ ให้อ้วนก่อน อ้วนพูดเบาๆ การ น้องริต้าอีหลาอั่น อีหลาฝันอิหยังเกาะแม่โบบ่ฮู้นำแหมมื้อนั้นมาบอกแต่แม่นุช
หล้าเห็นผีนางรำ
เห็นบ่
แม่นจ้ะ
มันเป็นจั่งใด
เฮ้ยมาสร้างว่าอีหลาไปไสมาไปจั่งใดจั่งเห็นล่ะลูก
หล้าไปนอน ห้องหมู่แล้วหล้า เห็นเพิ่นมาจับขาแล้วรำให้หล้าเบิ่ง
โอ้
อืมไปนอนนำไปนอนอยู่บ้านใดล่ะ บ้านอื่นบ่บ่ได้นอนเรือนเจ้าของติ
บ่
บ่จ้ะ
เออ
อีหลาได้เห็นผีนางรำมันรำจั่งใด
เฮ็ดมือจั่งใดล่ะมันเฮ็ดมือลำจั่งใด
จื่อได้บ่รำจั่งใด
มันลำท่าใดให้เบิ่ง
จำท่าบ่ได้เลยจ้ะ
รู้แต่ว่าอั่นผีรำผีรำให้ให้น้องต้าเบิ่ง
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ป๊าด อีหลาสิเห็นแนวแปลกๆเนาะ
แม่นจ้ะ
บัดนี้ผีนางรำมันเว้านำอีหลาบ่
มันเว้านำบ่บ่เว้า
บ่ บอกแต่เลข
อืม
เอ้าบ่เว้าหยังเลยบ่รำรำแล้วก็บอกเลขบ่
แม่นจ้ะ
โอ้แปลว่าเป็น ผีที่ให้โชคลาภ อีหลาจะมีเซนส์เห็นอีหลาเห็นผีดู๋บ่
บ่ค่อยดู๋เท่าใดจ้ะ
เดี๋ยวนี้ห่างแล้วบ่ลูก
ห่างอยู่
แต่กี้เห็นอยู่อยู่ไสอยู่ข้างเมรุบ่
แม่นจ้ะ บางเที่ยก็เห็นอยู่ หม้องอื่น
อืมไปนำกลางคืนจั่งซี้ก็เห็นบ่ลูก
แม่นจ้ะ
อีแม่เห็นนำหนูบ่
บ่
อ๋ออีหลาเห็นแล้วก็เลยบอกอีแม่บ่ลูก
แม่นจ้ะ
กับบอกยายนุชติ
แม่น
เป็นหลานเจ้าเลยเนาะ
แม่น
อืมคันส่วนมากจะสนิทกับเจนุช
แม่น
ถ้าฝันนี่เลาสิแล่นมาบอกเลยติ
สิมาเว้าให้ฟัง
อืมเลาสิว่าจั่งใดยายยายฝันแล้วว่าติบ่
เออ ยายฝันแล้วเด้อเพิ่นว่า
อืม
หยังผีมาหาอีกแล้วเพิ่นว่า
<coughs> แล้ว แต่ว่าอันส่วนมากจะมาบอกยายนุชมื้อนี้ก็เลยพ้อพ้อทางช่องพอดีพอดีอีหลาย้านกล้องบ่ลูก
ย้านบ่
ย้านอยู่จ้ะ
<laughs> มันหลายบ่ลูก
แม่นจ้ะ
มันหลาย
อ๋อ <laughs> มันหลาย
อันจะพ่ออันบอกออกมาออกกล้องจักเที่ยเนาะสิร้อยบอกเจ้าหลังบ้าน
ร้อยบอกหลังบ้านไปแล้ว
อีหลาบ่ต้องย้านดอก เอฟ ซี เขาถือเขาก็สิเอาเงินให้ซื้อนม
แม่น
อีหลาอยากกินนมบ่หรืออยากได้หยังบ่คันเลขถูก
อยากได้หยัง
อยากเงิน อยากได้เงินแสน
เออ
โอ้
เอาเอาไปเฮ็ดหยัง
คืออยากได้หลายแท้บัดนี้
เอามันถืกบ่เนี่ย
เอาไปเฮ็ดหยังลูก
เอา
ไปเฮ็ดอิหยัง
ออกรถ
บุญเห็นบ่
โอ้โธ่น้องตาสิมีรถขี่เด้อพี่น้องบัดนี้
อยากได้เงินแสนไปออกรถว่าติ
แล้วอีหลาบ่มีรถขี่บ่ลูก
มีอยู่จ้ะ แต่ตอนโตหล้าสิออกเป็นรถคันรถเก๋ง
โอ้อีหลาอยากได้รถเก๋งเดี๋ยวนี้มีมอเตอร์ไซค์ห้างติ
บ่จ้ะ
ห้างบ่มอไซค์
บ่ มีแต่ของอีพ่อ
โอ้มอไซค์บ่มีแต่ของอีพ่อ
มัน อืม
มีอยู่จ้ะ แต่อีแม่น่ะเอามา
อืมอีแม่เอาของอีพ่อมาขี่ <laughs> เอาบาดนี้อันผีนางรำต้องบอกแม่นเด้อบาดนี้อีหลาสิได้มีเงินซื้อนมน้องริต้างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะบ่ได้มาออกกล้องโดนเด้อพี่น้องสอบก็จังตามกันผู้บ่มาก็ฟังน้องเว้าซื่อๆให้กำลังใจก็ได้เนาะผีนางรำมาหาไปบ้านไปนอนบ้านผู้อื่นก็เลยมาฟ้อนให้อีหลาเบิ่ง
แม่นจ้ะ
อั่นเพิ่นบอกเลขนี่เพิ่นบอกตัวใดลูก
บอกตัวไหน
เว้าแรงเด้อ
สองสี่แปดห้า
สองสี่แปดห้า
แม่นจ้ะ
บอกสี่ตัวพุ่นน่ะ
สอง
สองสี
สี่
่
แปด
แปด
โอ้บอกตัวนี้บอก
ห้า
แม่นจ้ะ
บาด
อืมให้จับคู่เอาบัดนี้
ให้จับคู่เอา
น้องตามักตัวใด
มักตัวไหนสองอัน
จับคู่ให้ เอฟ ซีนะลูก
มักเออจับคู่ให้เพิ่นดูสองตัว
แปดห้า
บอกแปดห้า
แปดห้าอีกตัวหนึ่งลูก
นี่
สองสี่
อืม
สองสี่เอาจับมาอีกบัดนี้จะเอาตัวใด
เออแค่นี้เนาะ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์คือบ่มีในนี้เนาะบัดเก้าศูนย์อันนี้คือสองตัวบัดสามตัวอีหลานที่จับคู่ตัวใดนี่ที่พี่ให้มานี่
สามตัวเอาตัวไหนใส่สามตัว
อืม
เอาห้า
หาหยัง
หายังไงเอาดู
ห้าแปด
ห้าแปด
เอาไปอีกตัวหนึ่ง
ให้มันได้สาม
สองสี่
หึ
สอง
มันเกินไหมเอามาตัวเดียวไหม
เอาตัวเดียว
เอามาใส่มันได้สามไหม
เอ่อ สอง
เอาสอง
ใส่สอง
อืม
ห้าแปดสอง มักตัวนี้บ่สามตัว
แปดสอง
ผีมาบอกสี่ตัวพี่น้องมีสองมีสี่มีแปดมีห้า จับน้องลิตาได้จับคู่ให้แปดห้าสองสี่เก้าศูนย์แล้วก็ห้าแปดสอง สามตัว อีหลาคันมักตัวใดคักบัดนี้
มักตัวใดคักม่วน ที่แม่บอกเขียนไว้น่ะ มักตัวใดบอกเลย
แปด
แปดห้า
แปดห้าบ่
จ้ะ
อืมอีหลามักตัวนี้แปดห้าว่าซั่น สิวงกลมตัวขีดไว้ตัวน้องมักเนาะ แต่ว่าในนี้ จับคู่เอา คันถึกในนี้ก็แม่นของน้องลิตาแหละแต่ว่าน้องลิตาจับมาซ้ำนี่หรือสิสิจับอีกบ่
จับอีก
สิเอาตัวใดใส่อีกบ่นี่
เอาตัวใด
สิเอาตัวใดจับใส่กันนี่อยู่ในนี่ จับมันถือเด้อบ่ถือบ่ได้กินนมเด้อบาดนี่
ดูจับ เอาตัวใดใส่
แปด
อ่า
กับ สี่
อ่า
โอ้อีหลาจับแปดกับสี่เออแม่นอีหลีแล้วเนาะ
แปดสี่เออ เออ
ตัวนี้บ่ทันได้ลงอยู่
เออ แม่น
เออน้องลิตาจับให้เองลิตาอยู่ปอใดล่ะลูก
ป.สองจ้ะ
โอ้อยากได้เงินแสนปอสอง เฮ็ดจั่งใดสิได้เนาะบาดนี้สิไปซื้อรถเก๋งเด้อพี่น้องปอสอง อ่ะ ขอบคุณน้องลิตาได้หลายแล้วจะให้ยายนุชถือให้ดอกอีหลายับออกได้บาดนี้ลูก ได้เลขแล้วให้ คุณยายถือบัดนี้
โอ้ย
ถือไว้ให้หลานเนี่ยบัดนี้ อ่าเป็นหลานเจนุชวันนี้อยากบอกแฮง สุเทียบ่กล้ามากล้องหลายบ่ลูกอีหลาตื่นกล้องบ่ลูก
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
มันเป็นหยังจังตื่นนี่ล่ะ มันสาบลาบติ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
หลายโพดอีหลาย้าน โอ้ยอย่าไปย้านเด้อกล้องบาดนี่ อันนี้เป็นเลขของน้องลิต้านะคะ มีสองมีสี่มีแปดมีห้าน้องลิต้าจับคู่มาแปดห้าสองสี่เก้าศูนย์ห้าแปดสองแปดสี่เป็นเลขชอบนะคะ พี่น้องกับพิจารณาแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมวันนี้น้องกะ อยากบอกพี่น้องแล้วแต่คิดอยากเนาะเจนุชเนาะ ค่ะก็ขอให้พี่น้องโชคหมาน้ำน้องลิตาเด้อ
แม่นอยู่
เพิ่นก็แบ่งปันเป็นแนวทางเท่านั้นจ้า